สวยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ฮ้างอ้ายก็สิเอา เรื่องคดีอ้ายบ่เคยเว้า ยินดีฮับเอา
เป็นไงครับ วัยรุ่น ออนิว 1.9 ปี 2018 หล่อๆ ชุดเครื่องเสียงเต็มลำ โอ้โห ดูดิครับ ดู โอ้โห โคตรหล่อ โคตร มาครับผม ออนิว 1.9 Blue Power นะครับ ปี 2018 ตัว L ชุดเครื่องเสียงเต็มลำ ล้อแม็กเสี่ยยะจัดให้ ยางยีราฟจัดให้ โอ้ย เสียงข้างหลังก็มีอีก
ความเหงา มันยังคิดฮอด คิดไว้ในใจ อยากคิดกับผัว อยากเข้าไปกอด ได้แค่คิดซื่อๆ นั่น
เป็นไง เป็นไง รถบ้านสภาพป้ายแดง หล่อๆ ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรใบเดียว ออกรถจบ 0 บาทครับผม ดู ไมล์น้อยๆ นะครับ 120,000 มาดูห้องเครื่อง วัยรุ่น โอ้โห สเต็ปไล่ข้างเก็บสายไฟเล็กน้อย กองเปลือย กองสด กองเห็ด อย่างบุ ท่ออินตรงอินเตอร์ โอ้โห หล่อๆ ครับผม หน้าเดิมคานเดิม กับ ออนิว 1.9 Blue Power นะครับ ปี 2018 หน้าหล่อๆ ทรงสเตลท์นะครับผม ราคาขายเลย 559,000 บาท กับชุดแต่งเครื่องเสียงคุ้มๆ แบบนี้ให้ 1 ชุด แล้ว FC นะครับ แคปหน้าจอเสี่ยยะหล่อๆ แอดไลน์หน้าช่อง TikTok เอาส่วนลดไป 20,000 เหลือขาย 539,000 บาท ปีแรกรับดอกเบี้ย 0% 12 เดือน ผ่อน 7,000 บาท หลังจากนั้นงวดผ่อน 10,000 บาท FC ชอบ FC ถูกใจ พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋ว พิมพ์คำว่าจวด พิมพ์คำว่ามวนด้านล่าง เดี๋ยวเสี่ยยะสุ่มแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้นะครับผม แจ๋ว